สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ ผมมาที่ วัดทุ่งเศรษฐี อัมพวา เหมืองใหม่ จังหวัดสมุทรสงคราม ว่าแม่กลองครับ แล้วก็ มากราบ ขอพร หายโรคหายภัยโชคดีกับ ปู่หมอโกมารภัจจ์ครับองค์นี้ครับ ขนลุกเลยครับเข้ามา กราบขออนุญาตพระเดชคุณหลวงพ่อ นะครับพ่อเจ้าวาดท่านมีเมตตามากๆครับ ท่านบอกว่า ปางเนี้ยเป็นปางที่ยืน ลักษณะเดินนะครับเพื่อจะไปช่วยญาติโยม ให้พรญาติโยมให้ญาติโยมมีความสุข หายโรคหายภัยมีความโชคดี นะครับผมก็บอกว่าทำไมถึงเป็นปางยืน นะครับท่านก็อธิบายว่าเป็นปางไป หายาเก็บยา เดินทางไปรักษาญาติโยมครับ หล่อเททองหล่อเมื่อ ปี 2559 นะครับ หล่อพระพุทธรูปพระประธานด้วยนะครับแล้วก็หล่อพ่อหมอโกมารภัจจ์ก็คือ หมอ รักษา ประจำพระองค์นะครับพ่อหมอท่านเป็นหมอยาประจำพระองค์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นี่ผมพูดไปผมขนลุกนะผมก็ ตื่นเต้นนะครับ ก็ขออนุญาตปู่ พ่อหมอโกมารภัจจ์นะครับ ในการ ขออนุญาตในการที่จะไปสื่อสารไปบอก ญาติโยมผู้ศรัทธานะครับใครมีศรัทธา ก็มากราบขอพรได้ที่วัดทุ่งเศรษฐี อัมพวานะครับ สมุทรสงครามหรือว่าแม่กลอง มีป้ายบอกตลอดทางครับป้าย วัดทุ่งเศรษฐีนะครับสงบเงียบสบาย ลมเย็นๆนะครับต้นไม้มากมาย นะครับ มีที่ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับพระประธานศักดิ์สิทธิ์ ครับหลวงพ่อพระศิวลี หลวงพ่อดำ นะครับพระพุทธรูปแห่งประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็หลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี นะครับซึ่งหลวงพ่อท่าน ขออนุญาตหล่อไว้เป็นสิริมงคลนะครับที่นี่ ผมเคยสัมภาษณ์หลวงพ่อไปแล้วว่า หลวงปู่โต๊ะท่านเป็น คนที่นี่นะครับ สมุทรสงคราม ก็เลยไปได้หล่อไว้ให้ญาติโยมได้ บูชานะครับ นี่ครับ พูด ไปให้ท่านเพื่อนๆสมาชิกได้ฟังกันนะครับ ด้วยความตื้นตันใจด้วยความ ชื่นใจครับ ช่วงนี้ก็เรื่องราวของพ่อหมอโกมารภัจจ์นะครับสำหรับตัวผม สำหรับตัวบิ๊กแอ๊ดนั้นต้องบอกว่า เกิดขึ้นมาตลอดนะครับช่วงนี้ได้คุยกับหมอได้การรักษาฟรีรักษา ปาฏิหาริย์รักษาโดยเทวดารักษาโดยพ่อหมอโกมารภัจจ์เนี่ยนะครับท่านมานิมิตสอน แนะนำนะครับบอกยา รักษาให้นะครับหมอที่รักษานั้นต้องบอกว่ารักษาฟรีด้วย นะครับแล้วก็ที่สำนักหรือว่าบ้านของหมอนั้นก็เป็นปางยืนเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมมาเห็นพ่อหมอแล้วผมก็อดไม่ได้ครับขออนุญาตในการที่จะ บันทึกภาพมาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ชมนะครับคิดว่าอาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมตั้งใจจริงๆนะอยากให้ทุกท่านมีความสุขอยากให้ทุกท่านพบกับ สิ่งที่เป็นสิ่งมงคลมากๆนะครับ หายโรคหายภัยโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ บางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์รอดปลอดภัยแคล้วคลาดถามหลวงพ่อบอกมีโยมมาอธิษฐานสำเร็จก็มาทำบุญถวาย นะครับถวายพ่อหมอถวายอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็หายดีนะครับหายดีเป็นปกติ มีความสุข ก็ต้องบอกว่าเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณนะครับพิจารณาดูครับ พิจารณาดูนะครับ เรา ไม่บังคับครับไม่บังคับกันนะครับ ใครที่มีประสบการณ์ก็เชื่อใครยังไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับความเชื่อเป็นของเราไม่มีใครว่าเรานะครับ มาที่วัด ทุ่งเศรษฐีอัมพวา สมุทรสงครามแม่กลองนะครับมาทำบุญไหว้พระเดินเล่น นะครับใต้ต้นไม้ชิวๆสบายๆชม สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับรับธรรมะรับพรนะครับจากพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าวาดเมตตาเป็นสีมงคลนะครับแล้วก็มากราบขอพรพ่อหมอโกมารภัจจ์หายโรคหายภัยเจ็บไข้ได้ป่วย กินยาชนิดนู้นชนิดนั้น รักษาแบบหลายวิธีก็แล้วอะไรก็แล้วก็ลองดูครับ ไม่เสียอะไรครับ นะครับ ความเชื่อความศรัทธาตั้งใจตั้งมั่น นะครับทำให้เกิด ปาฏิหาริย์มามากมาย เกิดปาฏิหาริย์มามากมายนะครับ บิ๊กแอ๊ด ก็นำพาทุกท่านมากราบขอพรเป็นสิริมงคลวันนี้ครับ